สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ หลายๆท่านคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปกันมาเยอะนะครับ ว่าติดต่อทางไหนติดต่อทางไหนนะครับ ท่านต้องไม่ได้ดูคลิปแน่เลยนะครับ ช่องทางติดต่อผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ขึ้นคลิปมาผมก็บอกแนะนำร้านแล้วก็ <coughs> แนะนำช่องแล้วก็แจ้งช่องทางติดต่อไว้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ตามที่ผมขึ้นไว้ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นให้จนจบคลิปเลยนะครับ รายการหลักๆที่รับซื้อจะเป็นพวกเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เหรียญที่พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ มีอะไรมานะครับ อันนี้คือซื้อมานะครับจาก ขาประจำนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ ช้างเผือกอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่งให้ผมที่สุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมซื้อเหรียญอะไรมานะครับ อันนี้ส่งมาบ่อยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นขาประจำของผมแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ10 บาทเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับ ส่วนใหญ่ ท่านนี้ที่ส่งมาจะเป็นเหรียญ10 บาทหมดเลยนะครับ เนี่ย เก็บสะสมไว้นะครับ เจอก็เก็บไว้ วางให้เห็นกันเลยนะครับ เนี่ยเจอจริงนะครับ <coughs> เดี๋ยวแยกประเภทนิดนึง ปี44เห็นไหมครับ เผื่อผมแยกประเภทนิดนึงนะครับ ปี44 44 44จะเยอะนะครับ44ก็ยังพบเจอเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ44เลยนะครับ44หมดเลย <coughs> ก็ถ้าเหรียญ2เหรียญอาจจะไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับ เก็บไว้เยอะๆนะครับ เก็บไว้หลายๆเหรียญก่อนนะครับ หรือว่า ใครที่ ยังไม่อยากขายนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บสะสมไว้ก่อน เพราะว่าเหรียญมันมีราคานะครับ อนาคตก็ราคาอาจจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ใครที่จะขายก็ส่งมาขายได้นะครับ ปี43 44ยังพบเจอเยอะอยู่นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ราคาเหรียญละ15 บาทนะครับ ที่ผมรับซื้อเข้ามาอยู่นะครับ1เหรียญก็กำไร5บาทนะครับ100เหรียญก็กำไร500นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ อันนี้ก็44นะครับ อันนี้3เดี๋ยวผมแยกแป๊บหนึ่งนะครับ เหรียญไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมแยกแล้วก็เดี๋ยว จะแจ้งราคาให้ทราบนะครับ เหรียญจากเชียงใหม่ อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ นี่นะครับวันนี้เข้ามาเยอะนะครับวันนี้เหรียญ บันทึกคลิปวันที่30กันยายนนะครับ30กันยาสิ้นเดือนแล้วนะครับเหรียญเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวจะมีอีกเป็นร้อยเลยนะครับเหรียญ10บาทเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับเหรียญ10บาทพศที่ผมสั่งซื้อมานะครับ 53 53อันนี้มีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินแบบนี้ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับหลายๆท่านก็มีสอบถามกันเข้ามาเนื้อเกินแบบเนี้ยนะครับเป็นติ่งแบบเนี้ยจะพบเจอบ่อยในปี37เหรียญเนี้ย คือไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อแต่ช่วยซื้อได้นะครับถ้าใครมีเยอะๆซื้อได้ไม่เกินเหรียญละ20บาทนะครับอันนี้เข้าใจนะครับ แล้วก็ ได้มาปี44ปี44รับซื้อนะครับเพื่อนๆเหรียญละ15บาท ปี44 15บาทปี43ก็เช่นเดียวกันนะครับเหรียญละ15บาท ปี34นะครับปี34แล้วก็ปี53อันนี้รับซื้อเหรียญละ20บาทนะครับมีเยอะๆก็ ส่งมาขายได้นะครับเก็บไว้เยอะๆก่อนนะครับให้แบบดีกว่าเอาไปใช้นะครับ10บาทเก็บ10บาท20บาทนะครับแต่ว่า1เหรียญนะกำไรเพื่อนๆจะได้5บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปีพศนี้จะมีราคาเยอะหน่อยนะครับเนี่ยจะสูงกว่าเดิมนะครับ เหรียญ10ปี41นะครับเหรียญละ80ถึง90บาทนะครับตอนนี้ถ้าสภาพนี้ผมซื้อยังไม่ถึง100บาทนะครับ เนี่ย41นะครับวันนี้ก็ได้มา4เหรียญจากคลิปนี้นะครับ จากเชียงใหม่นะครับได้มา4เหรียญ ทบทวนหน่อยนะครับ44ซื้อ15บาท43ซื้อ15บาทนะครับ34อันนี้เหรียญละ15บาท53ผมก็ยังซื้อ15อยู่นะครับเฮ้ยขออภัยครับ แจ้งราคาผิดนะครับ34 20บาทนะครับอันนี้20อันนี้20นะครับตายแล้วแจ้งราคาผิดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ15บาทมีเหรียญปี34กับ4ปี44กับ43นะครับซื้อ15บาทนะครับอันนี้ซื้อ20อันนี้ซื้อ20นะครับอันนี้ซื้อละเหรียญ80ถึง90บาทสำหรับปี41นะครับ นี่นะครับปี41ก็ยังพบเจออยู่นะครับยังมีโอกาสพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับวันนี้เหรียญเข้ามาเยอะนะครับเหรียญหมุนเวียนพวกเนี้ย เข้ามาเยอะก่อนหน้านี้ก็เข้ามานี่อีกคลิปหนึ่งที่บันทึกไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เข้ามาเยอะนะครับ มีปีอันนี้เข้ามาด้วย มี31เข้ามาด้วยนะครับก่อนหน้านี้มี31เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ ร้านค้าในพื้นที่นะครับ <coughs> ร้านค้าในพื้นที่ก็เก็บเหรียญนะครับ พวก เนื้อเกินมีเรือนะครับแบบนี้ก็เหรียญละไม่เกิน20บาทนะครับ ปี34 43 43 43นะครับ43 43 44จะยังเยอะอยู่นะครับอันนี้34 34นี่53 53 53นะครับเนี่ยเหรียญพวกนี้ยังพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนก็เจอก็เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้ เราเอาแบงค์ไปใช้ดีกว่า <laughs> เอาเหรียญเก็บไว้นะครับเพราะเหรียญปีพศพวกนี้มันเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยแล้วก็เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับใคร มีกำลังที่จะเก็บก็เก็บกันไปก่อนนะครับใครที่อยากจะขายก็คือ ทักมาสอบถามราคากันก่อนก็ได้นะครับถ้าราคา พอใจคิดว่ากำไรก็คือส่งมาขายนะครับแต่ถ้าคิดว่าราคามันรับซื้อถูกรับซื้อไม่แพงก็เก็บไว้นะครับไม่ต้องส่งมาขายนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ คือถ้าไม่ขายก็คือเก็บไว้นะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องมาบอกว่ามีแต่ไม่ขายก็คือมัน ไม่รู้จะพูดทำไมนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับไม่ยาวมากก็อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับเหรียญจากเชียงใหม่เดี๋ยวมี ชุดใหญ่จากอุบลนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเหรียญ10หมุนเวียนก็เป็นร้อยเหรียญเลยเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวแล้วก็ เหรียญที่ส่งมาขายจริงๆขายได้จริงรับซื้อจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนกับ Saranrom Coin Channel เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ